นี่ของไทยนี่ของเซี่ยงไฮ้นะขอไม่พูดถึงแบรนด์อื่นนะขอพูดแค่สองแบรนด์นี้ได้เค้กไก่หยองสองแบรนด์นี้มา อันนี้หิ้วมาจากเซี่ยงไฮ้นะอันนี้ไปเรียนสูตรจากเซี่ยงไฮ้มาเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติจะแตกต่างกันไหมพี่จิตรฝากหิ้วมานะฝากน็อตรีวิวแบบไม่อวยหิ้วมาสองกล่องอันนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะอันนี้ อันนี้ของจีนนะคะทุกคนอันนี้ชิมดีกว่า ด้านในประมาณนี้ อืม นี่พี่อ้ำเขาก็กินนะนี้ทุกคนพี่จิตรได้มาจากซีคอนศรีนครินทร์นะงานอ้ำๆเลยนี่แหละดูหนึ่งกล่องได้หกชิ้นนะจ๊ะใหญ่จริง อืม ด้านในประมาณนี้ อืมจะมีความนุ่มฟูกว่าแล้วก็ตัวซอสหรือว่าลีลาเนี้ยก็จะมีกลิ่นหอมละมุนกว่าแหละแต่ว่าเค้กไก่หยองจะน้อยกว่า อืม นี่ของไทยนี่ของเซี่ยงไฮ้นะส่วนตัวเลยไก่หยองของที่เซี่ยงไฮ้เขาให้มาเยอะกว่า ถ้าเปรียบเทียบรสชาติเลยนะของเซี่ยงไฮ้จะมีความหวานกว่าของเวอร์ชั่นคนไทยนิดนึง แต่ texture โดยรวมใกล้เคียงแต่แค่ว่าของเซี่ยงไฮ้อะ ให้ไก่หยองมาเยอะกว่าแค่นั้นเอง ขอไม่พูดถึงแบรนด์อื่นนะขอพูดแค่สองแบรนด์นี้ซื้อจากเซี่ยงไฮ้กับอีกแบรนด์หนึ่งที่ไปไปเรียนสูตรจากเซี่ยงไฮ้แล้วพอมาขายทุกคนลองดู